ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บวันนี้นะครับพวกเราก็จะมากินสเต็กกันนะครับ
ได้ครับ
สเต็กซีพุงเราจะไปดูกันว่ามันจะอร่อยมากน้อยแค่ไหน
เอาไปกันเลย
เราไปกันเลย วันนี้เราก็จะมาสั่งที่สั่งไปแล้ว
โอเคเราสั่งอะไรไปบ้างบอก
เราสั่งก็คือมี หมูสเต็กเทอริยากิหนึ่ง
ใช่แล้วก็บาร์บีคิวหนึ่ง
บาร์บีคิวหนึ่งแล้วก็
ของน้องเป็นพริกไทยดำใช่ไหม
พริกไทย
ใช่พริกไทยดำเนี่ยมาดูนะทุกคน
ดำ อันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งถูกไหม
ใช่
อันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งแล้วก็พริกไทยดำ
นี่
อ๋ออันนี้หนึ่งหนึ่งสองสามนะครับปลาฉลามขึ้นบก
แล้วก็พาสต้าเป็น
พาสต้าเป็น
ผัดเบคอนพริกแห้งอ่ะอันหนึ่ง
อันนี้อันหนึ่ง
ใช่
ซึ่งไม่รู้จะเผ็ดหรือเปล่า
ไม่เผ็ด เพราะยังไม่ได้กิน <laughs> นี่แล้วกินเสร็จเราจะสั่งของหวานนะ ตอนนี้คิดอยู่ว่าจะสั่งอะไร
แต่อันนี้ก็น่ากินนะมันได้ตั้งสามอันแต่ของจริงอาจจะมาแค่อันเดียวหรือเปล่า
ไม่รู้ เอามาแล้ว มาถึงน้ำมาแล้ว
คือเรื่องปกติครับ
ปกติของน้อง
ถ้า
อันนี้คือทำอะไรนะ
อันนี้คือเป็นการที่เราถ้าเรายังไม่กินน้ำใช่ไหมเราจะแกะอันนี้เราแล้วแต่เราจะเหลือไว้ตรงเนี้ยก็คือเอาไว้แบบปิดพวกแบบปากหลอดไว้ครับแล้วกินก็ถอดออกแล้วเขาปิดไว้เพื่อบางครั้งเราเอากินเอาดอเงี้ยก็คือจะมีฝุ่นอะไรปลิวมาเกาะอะไรเงี้ยก็คือมันเป็นการป้องกันความสะอาดได้ด้วยอย่างหนึ่งด้วยอะไรเงี้ย ใช่ครับเวลาทำก็เลยคนส่วนมากก็ชอบทำอย่างนี้กัน
ฮะ คนอื่นเขาทำอย่างนี้กัน
พยายามอิงมากพยายาม
แบบว่า
แล้วเติมอิงอ่ะ
พยายาม คนส่วนมากบางส่วนมากบางกลุ่มแล้วกัน
คนส่วนมากวังของทุกคนภาษาไทยต้องเก่งนิดหนึ่งนะคือแบบเทต้องเทไปหนึ่ง
นั่นแหละ
นี่เห็นไหมนี่อย่างที่สองแล้วนะสองรอบแล้วนี่เพิ่งเจอกันมาประมาณไม่ถึง2
เล่น
ชั่วโมงเจอแล้วสองเรื่อง
แต่
ประมาณ
ใช่ไหม
แต่เจอกันครั้งแรกคือตอนนั้นคือแซมแบบนิ่งๆนะ
50 นาทีครับไม่ถึงชั่วโมง
ยังไม่ถึง2 ชั่วโมงด้วยทุกคน
มีการติด้วยนะมีการติด้วยนะว่าตอบว่าพูดผิด
ไม่ใช่แค่แบบพูดถูกบอก
บอกความจริง
อ๋อ
กล่าว
ยังไม่อะไร
พวกเราก็ได้สินค้ามาแล้ว
สินค้าอะไรอาหารอะไร
ก็ตอนนี้นะครับพวกเราก็ได้อาหารมาแล้วมันชื่อคืออะไร มันชื่อว่าอะไรบ้าง
อันนี้คือสเต็กเทริยากิ
โอเคเทริยากิอันนี้
อันนี้บาร์บีคิวอันนี้พริกไทยดำอันนี้พาสต้าอะไรอ่ะ
บาร์บีคิวพริกไทยดำอันนี้ เส้นพาสต้าที่เป็นพริกขี้หนู
พริก ใช่ใช่อันนี้
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น chicken stick
โอเค
นี่แหละทุกคนเราก็จะไปกินกันเลยเราดูว่าเรากินกันยังไงโยโย
เราไปกินกันเลย
โอเคครับผมตอนนี้คือเรากินสเต็กหมดแล้วตอนนี้ก็คือจะเป็น เมนู
บิงซูโกโก้
นะครับ
เยอะมาก
เยอะมาก189 บาท กับแซมนะครับ อันนี้ก็เป็นของหวานของเรานะครับ ดูกันว่า3คนจะกินหมดไหม
ซึ่งฟ้าก็คือ
เฮ้ย อะไรขนาดนั้นน่ะ
สวัสดีพี่ นะครับน้องฟ้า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 
คือถ้าหรือว่าคือตัดก็ได้ขำนะ
<laughs>
เนี่ย เรียพี่ฟ้า
อุ้ย
น่ากลัว
อย่าเพิ่งพูดดิเขารู้หมดว่าเราจะทำอะไร มองเมื่อกี้เผินๆเหมือนแคบหมูมากเลยนะ
ใช่ไหม เขาคิดอยู่เหมือนกันว่ามันคืออะไร
Thank you
โอเคครับเรามาพบกับเมนูของหวานเมนูที่2นะครับ ได้แก่ Apple Toast นะครับผม ซึ่งอันแรกก็ เป็นที่ น่ากินมาก น่ากินมาก
แต่อันนี้ก็คือกินหมดแล้ว
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด
นะครับซูมเข้าไปใกล้ๆซูมเข้าไปดูดู ดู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 
ปิด
ปิดเอาไว้ปิดสวัสดีครับแล้วไป
จบ ชอบแล้วจะหวัดดีทำไม
โอเคอ่ะหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับไป
ก็สำหรับวันนี้นะครับก็คือเราก็กินเสร็จแล้วทุกคนอร่อยไหม
อร่อยมากๆครับอิ่มมากๆด้วย
อร่อยอร่อยอร่อย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไม่ตอนจบอย่างนี้หรอไม่ได้
ไปก็คือกินอิ่มมากๆครับวันนี้ก็คือเรา
ทุกคนก็สามารถกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ได้เลยนะครับ
ใช่ครับเพราะว่าวันนี้คือเรามากินสเต็กก็คือนานมากครับตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นยันพระอาทิตย์ตกนะครับก็คือ
ขึ้น เดี๋ยว
กินจนอิ่ม ไม่ใช่นะครับคือ
เรากินตั้งแต่ตอนเย็นจนถึงตอนนี้ก็คือแบบ
คำโอ้
เวลาสองทุ่มก็คือเรากินใช้เวลาในการกินนานมาก
ใช่ครับเพราะว่าเราเน้นเมาส์มอยกันครับ
ใช่เอาไปไหนนะ
เพราะว่า
<laughs> โอเคตอนนี้มาดีครับบ๊ายบาย
โอเคครับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับทุกคนฝากไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ